ฮะ
แม่เจอนี่ด้วย
เจออะไรลูก
เจอแว่นด้วย
ฮะ
ไม่มีแว่นตำรวจเลย
ฮะ
ไม่มีแว่นตำรวจเลย
โอ้โหตื่นเต้นเลยเนี่ย เอ้ยค่ะ เอ้ย เอ้ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้ชาย
อะไร อะไรนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
เอายังไงกันแน่
ผู้ชายผู้ชาย
อะไรที่มันหวานหวานก็มีนะลูก หนูวิ่งผ่านไปเอาอันนี้เลยเหรอลูก
ใช่ อยากเอาแม่
ฮะ
แม่อยากเอา
มันเป็นปืนนะลูก
จริง
ฮะ
จริงจริง
เหรอ อันไหนลองเต้นให้แม่ดูสิ เต้นเลย เต้นให้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยแล้วเดี๋ยวแม่ซื้อให้อ่ะวางของก่อนวางของก่อนวางของก่อนเต้นเลย ตื้อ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  เต็มที่ยังเต็มที่ยังตึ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 ง เต็งแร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 งเต็งแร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 งมองกล้องด้วยดิยิ้มด้วยแรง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  เพื่อปืนเนี่ยเหรอลูก โอเคโอเค